สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบน่าตื่นเต้นมากค่ะ กรุงเทพได้อันดับ 2 เมืองที่ดีที่สุดในโลกปี 2025 จาก Time Out
ครับผม เป็นผลสำรวจจากคนกว่า 20,000 คนทั่วโลกเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เราเลยจะมาดูกันว่าอะไรคือเสน่ห์จริง ๆ ผ่านข้อมูลหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งบทความรีวิวข้อมูลย่านต่างๆ ด้วย
ครับ ข้อมูลที่เราดูกันมานี่ก็มีหลากหลายมุมมองจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่เรื่องย่านฮิตๆอย่างสุขุมวิท 11 ไปจนถึงพวกแหล่งวัฒนธรรม วัดวาอาราม หรือเรื่องอาหารการกิน รีวิวต่างๆ ความเห็นนักท่องเที่ยว
ค่ะ เยอะมาก
เป้าหมายเราก็คืออยากจะกลั่นออกมาให้เห็นภาพชัดๆว่า อะไรที่มันดึงดูดคนทั่วโลกได้ขนาดนี้
งั้นเราเริ่มจากเรื่องวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ก่อนเลยดีไหมคะ พวกวัดวาอารามนี่เหมือนเป็นภาพจำแรก ๆ เลย
ใช่ครับ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ
อย่างวัดพระแก้ว วัดอรุณะ ที่มีพระปรางริมน้ำสวยๆ ค่าเข้าชาวต่างชาติ 50 บาทเอง หรือวัดโพนี่ก็มีพระนอนองค์ใหญ่มาก
ครับแล้ววัดโพนี่ยังเป็นต้นกำเนิดนวดแผนไทยด้วย ได้รับการยอมรับจากยูเนสโกเป็นมรดกความทรงจำโลกเลยนะ
โห สุดยอดเลยค่ะ
คือสิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลคือวัดพวกนี้ มันไม่ได้เป็นแค่โบราณสถานที่แบบตั้งอยู่นิ่งๆอะครับ แต่มันยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนเข้าถึงง่าย ไม่ได้ถูกแยกส่วนออกไป
อ๋อ เหมือนมันยังมีชีวิตอยู่ในเมืองใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันทำให้วัฒนธรรมกรุงเทพรู้สึกมีชีวิตชีวาจริง ๆ ในสายตาคนนอก เหมือนกับที่เราเห็นประวัติศาสตร์ในย่านนานาที่แบบเมื่อก่อนเป็นทุ่งบางกะปิ แล้วตระกูลนานาเข้ามาพัฒนา คุณเล็กนานาที่เขาบอกว่าเป็นราชาที่ดินกรุงเทพอะครับ ประวัติศาสตร์ตรงนั้นมันก็ซ้อนทับอยู่กับความเป็นสากล ความทันสมัยของสุขุมวิท 11 ในปัจจุบัน
จริงด้วยค่ะ ประวัติศาสตร์ที่ยังหายใจอยู่จริง ๆ ไม่ใช่แค่วัดเก่าๆ นึกถึงบ้านจิมทอมเซ่นเลยค่ะ เรื่องผ้าไหมไทยกับเรื่องการหายตัวไปของเขาก็น่าติดตามเหมือนกัน
ครับ เป็นอีกจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดี
แล้วพอพูดถึงกรุงเทพนี่นะ เรื่องอาหารนี่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
แน่นอนครับ
Time Out บอกว่า 86%ของคนที่ตอบแบบสำรวจบอกว่าอาหารที่นี่ดีหรือยอดเยี่ยม
ครับผม ตัวเลขสูงมาก
และ 84%บอกว่าคุ้มค่าด้วย โดยเฉพาะสตรีทฟู้ดนี่คือดังระดับโลกเลย มีร้านที่มิชลินไกด์แนะนำเยอะแยะ อย่างโจ๊กปริ้นบางรักที่หอมกลิ่นไม่ไหม้
อ่า ใช่ครับ เอกลักษณ์เลย
ข้าวขาหมูเจริญแสงสีลมก๋วยจั๊บมิสเตอร์โจที่หมูกรอบเด็ดมาก หรือบ้านผัดไทย
ครับ สตรีทฟู้ดนี่เป็นมากกว่าแค่อาหารอร่อยนะผมว่า มันสะท้อนวัฒนธรรมการกินที่ผสมผสาน อย่างโจ๊กก๋วยจั๊บก็มีรากจากจีนใช่ไหมครับ แล้วมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนกรุงเทพไปแล้ว แล้วก็เป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวชั้นดีเลย ควบคู่ไปกับย่านอาหารเด่นๆ อย่างเยาวราชที่คึกคักตลอด
ค่ะ เห็นภาพเลย แต่เหมือนข้อมูลบางส่วนก็มีพูดถึงเรื่องความท้าทายในการจัดระเบียบบ้างเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สะท้อนความซับซ้อนของเมืองใหญ่แบบกรุงเทพครับผม
วัฒนธรรม อาหารแล้ว ความทันสมัย แสงสี แหล่งช้อปปิ้ง ก็เป็นอีกเสน่ห์ที่เด่นมากๆนะ ย่านสุขุมวิท 11 นี่คือตัวอย่างชัดเจนเลยเนาะ เต็มไปด้วยคลับ บาร์ ร้านอาหาร โรงแรม คือคึกคักตลอด
ครับ เป็นศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ยามค่ำคืนที่สำคัญ
แล้วก็เป็นย่าน CBD ที่เดินทางสะดวกมากด้วยรถไฟฟ้า BTS นานา
ใช่ครับ ราคาประเมินที่ดินแถวนั้นก็สูงมากนะ 240,000 ถึง 300,000 บาทต่อตารางวา สะท้อนความนิยมได้ดี
การพัฒนาโครงข่ายคมนาคมอย่าง BTS MRT นี่มีส่วนสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ที่ทำให้เข้าถึงย่านต่างๆ ง่ายขึ้น
มากเลยครับ มันเชื่อมเมืองเข้าด้วยกัน ทำให้ไลฟ์สไตล์หลากหลายเข้าถึงง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นห้างใหญ่ ๆ ใจกลางเมือง อย่างสยามพารากอน หรือโครงการใหญ่อย่างไอคอนเซียม ริมน้ำ มูลค่าตั้ง 55,000 ล้านบาท
ค่ะ แล้วก็พวกตลาดนัดกลางคืนนี่นักท่องเที่ยวชอบมาก
ใช่ครับ อย่างจ๊อดแฟร์ ตลาดนัดจตุจักร หรือเอเชียทีคบรรยากาศมันได้ สินค้าก็มีเอกลักษณ์ ราคาไม่แพง ความสะดวกในการเดินทางนี้แหละครับ ที่ทำให้การเที่ยวกรุงเทพมันง่ายและน่าสนใจขึ้นเยอะ
ทำเอายังยกให้ย่านทองหล่อเอกมัย เป็นย่านที่เจ๋งติดอันดับโลกด้วยนะคะ ตอกย้ำภาพความทันสมัยเข้าไปอีก
ครับผม ย่านนั้นก็ขึ้นชื่อเรื่องคาเฟ่ร้านอาหารบาร์เก๋ๆเยอะ
แต่ทีนี้พอมาดูข้อมูลจากพันทิปหรือแม้แต่ใน Time Out เอง ก็พูดถึงเสน่ห์อีกด้านหนึ่ง คือแม้จะมีปัญหาที่เราก็รู้ๆกันอยู่อย่างเรื่องทางเท้าอะไรแบบนี้ แต่กรุงเทพก็ยังแบบยังดึงดูดคนได้อยู่ดี อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนมองข้ามจุดนี้ไปได้คะ
จากข้อมูลที่ดูมานะครับ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องบรรยากาศโดยรวมมากกว่า คือความเป็นมิตรของผู้คน รอยยิ้ม ความรู้สึกคุ้มค่าในการใช้จ่าย หรือความสุขโดยรวมของคนในเมืองเอง สิ่งเหล่านี้มันอาจจะมาชดเชยข้อบกพร่องบางอย่างได้
อ๋อ เป็น feeling โดยรวม
ใช่ครับ มันคือการผสมผสานที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ระหว่างความเก่าแก่ ความทันสมัย อาหารอร่อย ความบันเทิงหลากหลาย แล้วก็ค่าครองชีพที่ยังถือว่าเข้าถึงได้ มันสร้างประสบการณ์โดยรวมที่น่าประทับใจครับ สอดคล้องกับข้อมูลของวีซ่าเหมือนกันนะ ที่บอกว่านักท่องเที่ยวมาไทยส่วนใหญ่ก็เพื่อพักผ่อนหนีความวุ่นวาย แล้วก็หากิจกรรมสนุกๆทำ
ทั้งหมดนี้ก็พอจะอธิบายได้นะคะว่าทำไมกรุงเทพถึงได้อันดับสูงขนาดนี้ แต่ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถ้าให้เลือกแค่สิ่งเดียวเลยที่ทำให้กรุงเทพพิเศษจริง ๆสำหรับแต่ละคน สิ่งนั้นมันจะเป็นอะไร
เป็นคำถามที่ดีครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้า ในยุคที่การท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัวมาก ๆ อย่างที่วีซ่าหรือพาทาคาดการไว้ คำถามสำคัญก็คือ กรุงเทพควรจะนำเสนอประสบการณ์แบบไหนต่อไป เพื่อจะรักษาเสน่ห์แล้วก็ความเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมนี้ไว้ท่ามกลางการแข่งขันที่สูงขึ้นเรื่อยๆ น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องขบคิดกันต่อไปครับผม
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ไว้เราอาจจะได้กลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกนะคะ